พร้อมค่ะ พูดถึงการเปิดสวนในครั้งนี้นิดนึงค่ะ ว่ามันเป็นที่มาที่ไปยังไงถึงเป็นการเชื่อมต่อระหว่างสามส่วนคะ
คือเริ่มแรกเนี่ย กองทุนเนี่ยจะมีงบประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเราก็จะลงกับการที่ทำเป็นคลิป ทำเป็นวิดีโอ ทำเป็นป้ายไวนิล ทำเป็นป้ายอะไรที่เราเห็นนะคะ มันเป็นลักษณะของในเชิงที่เรียกว่าแข็งๆอะนะคะ แต่ว่าเราถูก complain เหมือนกันนะคะว่า แล้วก็มีการเรียกร้องจากประชาชนนะคะ หลากหลายนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมกองทุนไม่ไม่เอาเงินภาษีบาปนะคะมาใช้เพื่อสุขภาพของประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ ปรากฏว่าเราก็ได้ ได้รับการ approach มาแล้วก็ทางคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยก็เห็นว่าทางกองทุนเองเนี่ยก็ไม่ได้สามารถให้งบประมาณในการที่จะสร้างนะคะเราไม่ให้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะได้สิทธิ์ในการเป็นสวนกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะคะก็คือมันเป็นเหมือนลักษณะของการประชาสัมพันธ์กองทุนเลยก็คือว่าทุกๆคนเนี่ยไม่ใช่เห็นแต่แค่ป้ายแต่ทุกๆคนสามารถใช้สถานที่นี้นะคะได้ทุกคนแล้วก็ฟรีนะคะแล้วก็จะมีอุปกรณ์กีฬาต่อไปอะค่ะมาลงอีกเยอะนะคะแล้วก็อาจจะมีชนิดกีฬาต่างๆนะคะทั้ง แปดสิบเก้า ชนิดกีฬาเนี่ยค่อยๆหมุนเวียนมาแล้วก็ที่สำคัญการทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องของต่างๆแม้กระทั่งของกองทุนเองหรือว่าของการกีฬาแห่งประเทศไทยมันก็เหมือนกับแทนที่เช่นสมมุติว่าในช่วงฤดูหนาวอากาศดีๆการกีฬาแห่งประเทศไทยอาจจะมีกิจกรรมอะไรต่างๆนะคะก็สามารถที่จะมาใช้สถานที่นี้ได้เพราะเป็นเหมือนเจ้าของในไปในตัวเพราะว่าเหมือนกับว่าเราใช้เงินของเราในการทำประชาสัมพันธ์นี้แล้วก็เท่าที่ทราบอะค่ะว่า ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะก็โดยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีอะค่ะท่านก็เล็งเห็นแล้วก็ท่านก็มองว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่ดีแล้วก็ท่านก็ร่วมกิจกรรมวิ่งเยอะนะคะแล้วก็โดยเฉพาะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยท่านพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยท่านก็ชอบไปวิ่งตามที่ต่างๆที่จะเห็นเพราะว่าท่านมองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้ามีในเมืองบ้างอะนะคะไม่ต้องสัญจรอะมีอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยท่านจะเห็นเลยว่าจาก population ที่อยู่รอบๆเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความรู้แล้วก็บวกกับตรงที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นคนที่ด้อยโอกาสด้วยนะคะมันก็เหมือนหลากหลายแต่ทำยังไงให้คนที่ที่เขาพูดง่ายว่าทำงานออฟฟิศบวกกับคนที่ด้อยโอกาสที่อยู่บริเวณนี้สามารถที่จะมาใช้สถานที่แบบเท่าเทียมนะคะและอันที่สองเนี่ยเราในฐานะกองทุนเนี่ยเราไม่ได้ทำแต่เฉพาะเรื่องเก็บตัวฝึกซ้อมของแข่งจัดแข่งแต่เราทำเรื่องของอุปกรณ์กีฬาอีกนะคะที่จะส่งเสริมสนับสนุนก็เชื่อว่าจากการเริ่มต้นวันนี้นะคะมันก็ไม่ได้ยุติแค่ตรงนี้นะคะมันเป็นการเริ่มต้นทั้งในเรื่องการทำกิจกรรมทั้งในเรื่องการส่งเสริมทั้งในเรื่องการเอาอุปกรณ์กีฬามาให้กับคนที่ด้อยโอกาสในบริเวณนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเหนืออื่นใดก็คือว่าเราได้กระแสตอบรับดีมากจากพวก expat ที่อยู่แถวนี้ซึ่ง expat ที่มาอยู่ในประเทศไทยบริเวณนี้เท่าที่ทราบเนี่ยก็ถึงแสนนะคะ ถึงแสน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าค่ำๆกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเขาจะออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยโดยเฉพาะแบงคอกเนี่ยนะคะก็เป็นอะไรที่น่าอยู่ แล้วก็เป็นอะไรที่เป็น safety zone ในการที่มาวิ่งบริเวณนี้ค่ะ
เห็นว่ามีการใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้ประโยชน์จากการจากการที่เรามีสวนอยู่แล้วแล้วก็เพิ่มอันใหม่ขึ้นมาค่ะตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองได้มากขึ้นมาก
คือด้วยความที่เราเป็นคนที่ทำงานอยู่บริเวณนี้มาก็เกือบ ยี่สิบ ปีอะค่ะนะคะเอ่อเวลาที่เราจะมาตอนเช้าตรู่เนี่ยนะคะทุกคนต้องรีบมาแต่เช้านะคะเพื่อที่ว่าจะรถไม่ติด แล้วก็ตอนกลับก็โอ้โหก็ต้องรอให้มันมันเย็นจริงๆอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่เราอยากจะหาที่ออกกำลังกาย สิ่งที่เราเคยเจอด้วยด้วยชีวิตของเราเป็นสิบ สิบปีในการใช้ชีวิตในในฐานะคนทำงานธนาคารนะคะนะคะก็เราก็จะพบว่าเราก็จะวิ่งแต่โซนที่เราอยู่ เช่นลุมพินี มันไปไหนไม่ได้ มันจะข้ามมาตรงจุดเชื่อมอะค่ะ เราดูว่ามันมีจุดเชื่อมนะ แต่การที่เราจะตัดสินใจข้ามมามันก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเรานะคะในขณะเดียวกันลูกเราเรียนอยู่ Topsy Turvy ที่อยู่ตรงสุขุมวิทนะคะ เราก็ต้องเดินมานะคะ พอพอเรามีโครงการแบบนี้ปุ๊บเราก็มาดูอะค่ะว่ามันเกิดความเชื่อมเลย ไม่เชื่อเนี่ยถ้าใครดูคิดง่ายๆนะคะ ใครเริ่มต้นแต่เช้าหรือตอนเย็นนะคะเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ทะลุยาสูบได้เลย ซึ่งก็ขอบพระคุณนะคะสถานที่ก็คือโรงงานยาสูบนะคะที่อนุญาตให้มีการเชื่อมต่อกัน เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถเข้ามาแบบนี้ได้นะคะ แต่พอมีสวนเนี่ยมันเหมือนกับลิงก์เป็นสามสวนเลยนะคะ ใครที่จะมีลูกเรียนอยู่แถวสุขุมวิทแถว Topsy Turvy แถวอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถลิงก์กันได้หมดเลย มันเป็นอะไรที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์เรื่องเรื่องของการออกกำลังกาย แต่มันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของครอบครัวได้ดีมากค่ะ
ในเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะเห็นว่ามีการจัดกล้องวงจรปิดแล้วอาจจะมีเวรยามหรืออะไรยังไงบ้าง
คือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันก็มีกล้องวงจรปิด แต่ว่ามันมีในระยะที่ห่างนะคะ ก็ได้คุยนะคะกับคนที่เขาได้สัมปทานจากโซนนี้นะคะ ก็บอกว่าเราจะไม่ทำงานถ้าเกิดมีความเสี่ยงนะคะ ข้อที่หนึ่งก่อนถ้ามีความเสี่ยงในเรื่องของไอ้ที่จะมีป้ายตกป้ายหล่นป้ายอะไร อันที่สองถ้ามีเรื่องของรถไฟไม่มีการกั้นแผงรถไฟให้ชัดเจน อันที่สามไม่มีการกั้นแผงของรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการคำนวณพวกอย่างนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นคุณเนี่ยที่จะมาเสนอให้เราให้เรารับประชาสัมพันธ์อย่างเงี้ยค่ะนะคะ คุณก็ต้องทำให้มันเพียบพร้อมนะคะ แล้วก็ต้องไม่สร้างภาระให้กับกองทุน ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยมาลงประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งจ่ายค่า maintenance ค่านู่นค่านี่ค่านั่นเราไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยเราก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะคะ ก็คือว่าจะใส่กล้องวงจรปิดเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าทางสื่อมวลชนเนี่ยช่วยกรุณาก็จะสังเกตได้เลยว่าทุกจุดเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดหมดเลยที่ผ่านมามันไม่มี เพราะฉะนั้นตอนนี้มันมีแล้ว เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะค่ะว่านักวิ่งทั้งหลาย โดยเฉพาะสาวๆ สาวๆในออฟฟิศเนี่ยนะคะ แล้วเขาที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ที่เขาต้องอยู่ทำงานแถวนี้ แล้วก็อยู่คอนโดเนี่ย เขาสามารถมาตอนไหนก็ได้นะคะ ที่เขาสามารถสะดวก เพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่มาตอนเที่ยงเป็นไปไม่ได้ เพราะเขาทำงาน เขาจะต้องมาหลังห้าโมงเย็นหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่ม แล้วก็ถ้ามีกล้องวงจรปิดเนี่ยทุกคน ใจชื้นเราไม่ใช่กล้องกล้องหลอกๆด้วยนะคะเป็นกล้องวงจรปิดอย่างดีค่ะต้องต้องบอกว่าเขาต้องมีการ maintenance ตลอดค่ะมี maintenance ตลอด
และในอนาคตอะค่ะทางกองทุนจะมีการสนับสนุนอีเวนต์จัดอีเวนต์จัดแทนลิงก์สามสวนอย่างนี้
คือเท่าที่เราเจรจากันน่ะนะคะแล้วก็ได้รับความกรุณาจากทางจากทางท่านผู้ว่าการนะคะในการเป็นเป็นแม่งานในการทำเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างอะไรทั้งหมดเนี่ยค่ะก็พูดง่ายๆว่าเราในฐานะรัฐนะเราก็ขออนุญาตว่าเอาเอาประโยชน์เข้ารัฐหน่อยนะคะก็คือว่าเราก็จะต้องมีเรื่องของการทำประชาสัมพันธ์นะคะใครที่จะมาใช้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้เหมือนมันเหมือนกับว่าเราเป็นขอขออนุญาตนะคะก็เหมือนเราเป็นเจ้าของสถานที่นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะมาประชาสัมพันธ์หรืออะไรติดต่อกองทุนติดต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยได้เลยนะคะที่จะใช้สถานที่ในการทำกิจกรรมอะไรค่ะเราถือว่าเป็นอะไรที่เราเหมือนกับว่าใช้ภาษีของประชาชนเพื่อประชาชนจริงๆค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ฝากเชิญฝากเชิญชวนหน่อยครับผม
ฝากเชิญชวนก็ก็ขอเชิญชวนนะคะทุกๆท่านนะคะที่อยู่บริเวณนี้แล้วก็ที่อยู่ที่อื่นด้วยแล้วก็สนใจจะมาเสาร์อาทิตย์เพราะว่าเท่าที่ทราบเนี่ยนะคะอาหารที่ลุมพินีก็อร่อยนะคะตรงสวนลุมพินีนะคะแล้วก็สถานที่ที่ลิงก์กันไปสุขุมวิทอะไรก็ตามนะคะก็ขอเชิญชวนว่าให้มาใช้นะคะแล้วอย่างที่ท่านผู้ว่าการยาสูบเนี่ยท่านบอกไว้ท่านก็จะมีไม่ใช่แค่เรื่องของวิ่งท่านก็จะมีโรงยิมของท่านนะคะซึ่งจะมีกีฬาชนิดอื่นไม่ว่าจะเป็นแบดมินตันนะคะบาสเกตบอลนะคะซึ่งต่อไปเนี่ยเราอาจจะมีฟุตบอลมีอะไรเยอะแยะเลยที่เราจะทำงานร่วมกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเงินกองทุนก็มาจากเงินของของยาสูบนะคะก็ก็ภูมิใจด้วยกันค่ะ เชิญชวนนะคะเชิญชวนให้มาร่วมกันใช้แล้วติชมได้นะคะการติชมเนี่ยก็สามารถที่จะแจ้งไปที่กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติได้นะคะแล้วก็ที่การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะเพื่อที่ว่าจะให้มีการปรับปรุงอะไรยังไงนะคะก็ขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆคนช่วยเผยแพร่ตรงนี้ไปด้วยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ